ในช่วง 1-2 วันที่ผ่านมานี้ ประเด็นเรื่องแฟนสาวของนักฟุตบอลดังเพิ่งจะถูกพูดถึงเป็นกระแสอีกครั้ง ก็จากเคสของเดแคลน ไรซ์มิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษ ซึ่งออกมาส่งข้อความผ่านสื่อโซเชียลมีเดียส่วนตัวของเขา โดยมีเนื้อหาใจความก็คือ การกล่าวถึงภรรยาของเขาเองที่ชื่อลอเรน เฟรย์ในท่วงทำนองของการปกป้องให้คำมั่นสัญญา และสร้างความสบายใจให้แก่เธอว่า ไม่ต้องไปสนใจเสียงวิจารณ์ที่เกิดขึ้น เพราะยังไงเขาก็ไม่มีวันเปลี่ยนใจไปรักใครได้ นอกจากเธอที่เคียงข้างกันมาตลอดคือต้องเท้าความกันก่อนครับว่าประเด็นนี้มันเริ่มต้นมาจากลอเรน เฟย์มักถูกนำไปวิจารณ์หรือเอาง่ายๆก็คือการโดนนำไปบูลลี่นั่นแหละครับซึ่งเป็นการบูลลี่เกี่ยวกับรูปร่างที่ท้วมใหญ่และหน้าตาที่ธรรมดาบ้านๆโดยคนที่นำเธอไปบูลลี่ก็มักจะใช้ข้อความในประเภท body shaming โดยเฉพาะกับบัญชีโซเชียลมีเดียเจ้าหนึ่งของต่างประเทศที่ออกมาตำหนิเดแคลน ไรซ์ด้วยข้อความว่าน่าเสียดายที่ไลซ์มีมาตรฐานต่ำเพราะเขาเลือกจะอยู่กับผู้หญิงที่โชคร้ายแบบนั้นเรียกว่าไม่ใช่แค่ตำหนิเดแคลน ไรซ์คนเดียวนะครับแต่ลากเอาภรรยาของเดแคลน ไรซ์มาเป็นเป้าอีกด้วยในเวลาเดียวกันซึ่งเรื่องพวกนี้ไม่ใช่เกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวแต่เกิดขึ้นบ่อยครั้งจนกระทั่งล่าสุดกระแสก็ตีกลับเพราะแฟนบอลทั้งโลกออนไลน์และชีวิตจริงต่างก็ได้ยืนหยัดเคียงข้างกับเดแคลน ไรซ์และภรรยาของเขาสำหรับไลซ์กับลอเรนต้องบอกว่าเป็นคู่ที่น่ารักนะครับคบกันมาตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมปลายหรือก็คือตั้งแต่ช่วงราวๆที่ทั้งคู่อายุ 17 ปีเท่านั้นจากนั้นก็คบหาดูใจกันเรื่อยมาลอเรนเองก็ถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจสำคัญของเดแคลน ไรซ์ในการสร้างอาชีพนักฟุตบอลของตนเองจนโด่งดังมาถึงวันนี้โดยที่ลอเรนนั้นปัจจุบันอายุ 24 ปีห่างกับไลซ์แค่เพียงปีเดียวเท่านั้นครับทั้งคู่เป็นคนลอนดอนเหมือนกันแต่คนละย่านมีพยานรักด้วยกันแล้ว1คนชื่อจูดซึ่งลืมตาดูโลกเมื่อเดือนสิงหาคมปี 2022 เดแคลน ไรซ์เองก็รักลูกมากนะครับเพราะหลังลูกชายเกิดเขาก็ทำการสักชื่อลูกชายไว้บนแขนพ่วงโดยวันเดือนปีเกิดและสัญลักษณ์ดาวประจำราศีสิงห์ที่เป็นราศีเกิดของลูกชายสำหรับลอเรน เฟย์เองก็ต้องบอกว่าโปรไฟล์ธรรมดาจะเรียกเธอว่าสาวบ้านๆเลยก็ได้แหละครับแต่เป็นสาวบ้านๆทำตัวธรรมดาใช้ชีวิตไม่หวือหวาใน IG ส่วนตัวของเธอซึ่งมีผู้ติดตามราว 45,000 กว่า follow นั้นปัจจุบันไม่มีปรากฏภาพใดๆเลยนอกจากรูปโปรไฟล์ที่เป็นภาพเธอเองอุ้มลูกน้อยที่ใส่เสื้ออาร์เซนอลปักชื่อตรงด้านหลังว่าคุณพ่อเอาไว้ซึ่งไม่ทราบแน่ชัดว่าเป็นเพราะมีดราม่านี้เกิดขึ้นหรือเปล่าทำให้เธอปิดหรือลบรูปใน IG ไปจนหมดและดราม่าล่าสุดที่เกิดขึ้นนี้ทำให้ผู้คนในแวดวงการฟุตบอลรวมถึงในสังคมทั่วไปต่างก็เทคะแนนใจมาที่ครอบครัวที่น่ารักของเดแคลน ไรซ์กันอย่างล้นหลามโดยเฉพาะกับลอเรน เฟย์ที่เวลานี้เธอได้รับรู้แล้วว่ากำลังใจที่ดีนั้นส่งถึงเธอมากกว่าคำเหยียดหยามคำบูลลี่แฟนบอลผู้หญิงบางคนส่งข้อความสนับสนุนเธอว่าทุกคนคู่ควรที่จะได้พบใครสักคนที่ห่วงใยและจริงใจเหมือนอย่างที่เดแคลน ไรซ์ปฏิบัติต่อภรรยาของเขาขณะที่ข้อความของเดแคลน ไรซ์ที่ส่งถึงลอเรน เฟย์นั้นกล่าวว่าคุณอยู่กับผมมาตั้งแต่ในวันที่ผมไม่มีใครฉะนั้นคุณไม่จำเป็นต้องสนคำพูดของคนอื่นเพราะผมจะอยู่กับคุณตลอดไปเดแคลน ไรซ์เป็นคนที่ยึดมั่นในสิ่งที่เขาศรัทธามากนะครับเพราะอย่างเรื่องเบอร์เสื้อที่สวมใส่ประจำอย่างหมายเลข 41 ซึ่งเป็นเบอร์ที่เขาสวมใส่ใช้มาตั้งแต่สมัยที่อยู่ทีมอะคาเดมี่ของเวสต์แฮมยูไนเต็ดช่วงฤดูกาล 2016-2017 ครับซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นหมายเลขที่เขาเชื่อว่ามันเป็นหมายเลขของโชคลางที่ดีแก่ตัวเขาเพราะได้รับมาจากจาโม่หรือเจมส์ซาบันผู้ที่เป็น kit man ของทีม Academy เวสต์แฮมยูไนเต็ดต้องยอมรับเลยว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้ทำให้เดแคลน ไรซ์ขึ้นแท่นกลายเป็นนักฟุตบอลที่นอกจากจะหน้าตาหล่อเหลาแล้วโลกยังได้รับรู้อีกมุมของหัวจิตหัวใจของเขาที่ก็หล่อไม่แพ้กันเลยส่วนเรื่องการบูลลี่การ body shaming รูปร่างหน้าตาของผู้อื่นต้องย้ำกันตรงนี้เลยนะครับว่ามันหมดยุคหมดสมัยของการกระทำที่น่ารังเกียจแบบนั้นไปแล้วล่ะครับทุกวันนี้สังคมไปไกลเกินกว่าจะมาด้อยค่าคนอื่นโดยคำพูดเรื่องเพศสภาพหรือรูปลักษณ์ของผู้คนกันแล้วเหมือนเช่นที่เกิดขึ้นกับลอเรนเฟย์ซึ่งสุดท้ายกระแสก็ตีกลับไปที่ตัวของผู้กระทำเองเช่นเดียวกับเป็นเรื่องราวที่สะท้อนให้เห็นว่าการมีชีวิตคู่ที่ดีนั้นบางทีก็มีค่าซะยิ่งกว่ามีทรัพย์สินมหาศาลด้วยซ้ำไปนะครับเพื่อนๆแฟนบอลที่ชื่นชอบการเล่นกีฬาโดยเฉพาะกีฬาฟุตบอลก็สามารถแก้ไขจุดอ่อนและพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นได้กับ PSC Performance พัฒนาขีดความสามารถของผู้เล่นเพื่อสร้างผู้เล่นประสิทธิภาพด้วยหลักสูตรการฝึกพัฒนาศักยภาพด้านความแข็งแกร่งและความฟิตสำหรับนักฟุตบอลเพื่อยกระดับขีดความสามารถของตัวเองอีกทั้งยังช่วยลดความเสี่ยงจากอาการบาดเจ็บเรียนรู้เทคนิคและระบบการฝึกจากสถาบันชั้นระดับโลก Exos ซึ่งหากใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดที่เพจ PSC Performance Training โดยโคโจ Performance Specialist ได้เลยครับ